ตอนนี้ พี่อยากจะให้ความมั่นใจ นะคะกับการทำธุรกรรมภาพรวมทั้งหมดเนี้ยก็คือ ecosystem ที่เรากำลังจะสร้างเนี้ย ตัวพี่เองก็ เริ่มตั้งแต่ ต่อแตะนับหนึ่งอนุบาลวันแรกที่มีไอเดียเนี่ยเราพี่อยู่ตลอดนะคะ แล้วก็พี่เป็นคนที่อยู่ในวงการการค้าขาย มาตลอดชีวิตการทำงานอยู่กับการค้าการขายยาการขายตรงนะคะการค้าขายทุกรูปแบบนะคะที่ผ่านมาหมดแล้วนะคะ จนกระทั่งมาถึงวันนี้นะคะซึ่งสถานการณ์รอบด้านเราเนี่ยเต็มไปด้วยความกดดันนะคะ มีเต็มไปด้วย disruption นะที่ทุกคนเห็นและถูกเร่งเร้าด้วยโควิดนะคะทำให้การค้าขายในรูปแบบปัจจุบันที่ทุกคนเห็นอยู่นะคะทุกคนทำอยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มการค้าขายออนไลน์หรือการค้าขายทั่วไปอะไรก็ตามนะคะทำได้อย่าง ยากลำบากมากขึ้นนะคะ ตอนนี้เนี่ยเรามีช่องทางใหม่นะคะเรามีไอเดียใหม่นะคะเรามีเรื่องของดิจิทัลเทคโนโลยีเข้ามานะคะซึ่งเราปฏิเสธ จะไม่ยอมรับจะไม่ก้าวไปกับเทคโนโลยีที่เชื่อว่าเป็นไปไม่ได้แล้ว นะคะ แต่ใครเล่าจะเป็นคนที่สามารถที่จะเอาดิจิทัลเทคโนโลยีมาผนวกควบรวมกับการค้าขายแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซได้ นะคะสิ่งนี้ Digital Biosphere ที่ภูมิใจมากว่ามันเป็นนวัตกรรม นะคะซึ่งไม่มีใคร คิดยังไม่มีใครทำนะคะเราเป็นคนแรกที่คิดและพี่เชื่อว่ามันมีความสมบูรณ์แบบเหมือนที่เมื่อกี้สไลด์โชว์ว่ามันเป็น loop นะคะที่เชื่อมโยงกันได้อย่างสมบูรณ์แบบจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ย ถึงแม้การค้าขายในแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซจะยากขึ้น นะคะแต่นะคะ เรายังมีช่องทางอื่นนะคะที่จะสร้างรายได้อย่างมหาศาลนะคะ พี่เชื่อว่าอาจจะเป็นมากเท่าทวีคูณจากช่องทางแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซปกติด้วยซ้ำ นะคะด้วยเรื่องของสินทรัพย์ดิจิทัลนะคะ NFT Cryptocurrency ต่างๆนะคะ วันนี้เนี่ยจะสังเกตได้ว่า เรื่องหุ้นก็เอานะ คนส่วนใหญ่อยากจะกระโดดมาเทรด crypto กันเป็นแก่ แต่ก็มีความเสี่ยงถูกไหมคะวันนี้เป็นไงคะก็ยังตกอยู่ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นคนที่ไม่มีความรู้แต่อยากจะได้เงินนะคะหรือคนที่มีปัญหาในเรื่องของการค้าขายแพลตฟอร์มในเรื่องของอีคอมเมิร์ซต่างๆเนี่ยวันนี้เราจึงมาแก้ปัญหาในจุดตรงนั้นทั้งหมดนะคะถามว่าแก้ยังไงในส่วนของอีคอมเมิร์ซเนี่ย นะคะ ไอซ์เป็น expert ทุกคนคงปฏิเสธไม่ได้นะคะเขาคิดทุกวัน วันนี้เราไม่ได้ดูในเรื่องของNFT เกมหรือเราไม่ได้ดูแค่เรื่องของ Cryptocurrency แต่เพียงอย่างเดียว วันนี้เรากำลังพยายามแก้ปัญหาในเรื่องของการขายของในแพลตฟอร์ม e-commerce เราจะทำ live commerce ขึ้นนะคะ เรามีกิมมิคต่างๆ ที่เรากำลังคิดกันอยู่ เพื่อที่จะให้การค้าขายใน e-commerce platform ดำเนินอยู่ไปได้ เพราะเราเชื่อว่าอันนั้นเป็นรากฐานที่แท้จริงนะคะ ที่สิ่งที่ทุกท่านทำไปเมื่อกี้นะคะ ที่เซลฟี่ตัวเองนะคะทำ marketing แบบนี้นะคะ ก็เป็นหนึ่งนะคะในการที่จะทำให้เราสามารถที่จะเดินต่อใน e-commerce platform ได้ด้วยนะคะ ในส่วนของ NFT นะคะสินทรัพย์ดิจิทัลนั้นนะคะพี่เชื่อว่ามันจะทำกำไรมหาศาลให้กับทุกคนได้ เพราะมันเป็นการลงทุนต่อยอดมาที่ NFT นะคะ NFT เกมไม่ได้ถูก limit อยู่แค่ประเทศไทย เมื่อเกมถูกเปิดออก มัน international ค่ะ ถูกไหมคะ มันอยู่ในบล็อกเชนนะคะ มันเป็นดิจิทัลเทคโนโลยีซึ่งทุกคนสามารถที่จะเข้ามาเล่นได้ มันจะ draw คนเข้ามาจากทั่วโลกเข้ามาเล่นเกม ในเมื่อเกมมันผูกอยู่กับ e-commerce คุณจะเล่นเกมคุณจะมี energy คุณต้องซื้อของอ่ะ เพราะฉะนั้นของที่อยู่ในแพลตฟอร์ม มันก็จะ automatic ขายได้ถูกไหมคะ มันก็จะเชื่อมโยงกันแบบนี้ ในขณะเดียวกัน Crytocurrency ของเรา เรามีจุดหมายชัดเจนที่เอาไปใช้ทำอะไร เอามาเพื่อพัฒนาอะไรนะคะ ไม่ใช่เอามาพัฒนาเกมอย่างเดียว พอเกมแฟบเหรียญคริปโตนั้น กลับบ้าน ไม่ใช่นะคะ เราถูกเชื่อมโยงอยู่ใน ecosystem ของเรา ในขณะเดียวกันนะคะ ตัวเหรียญนะคะ เหรียญทั่วไปอย่างที่ไอพูด พี่เห็นด้วยเลยว่า AirDrop ไปให้ใครก็ไม่รู้ ไม่รู้ได้ฟรีก็เอา เป็นพี่ที่ได้ก็เอา และทันทีที่เทรดพี่ก็จะขายถูกไหม เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเหรียญของเราอยู่ในมือ user ซึ่ง value เหรียญของเรา เพราะรู้ว่าเหรียญของเรามีอนาคต และสามารถที่จะทำให้มันมีรายได้ขึ้นไปได้ ถ้าพวกเรารวมใจกันทำให้มี demand มากกว่า supply ที่ปล่อยออกไปในแต่ละรอบ เหรียญเราก็ต้องขึ้นราคาอยู่แล้ว เราได้เงินจากการค้าขายใน e-commerce platform เราไม่จำเป็นต้องรีบขายเหรียญเราถูกไหมคะ แต่ถ้าใครร้อนเงินนะคะ พี่กับไอก็เตรียมซื้ออยู่ แต่รู้สึกจะแพ้คุณแหม่มคุณแหม่มเขาเตรียมก่อนหน้านะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ เหรียญของเรานะคะ เราสามารถที่จะ control เหรียญเราได้ ในส่วนของ partner business ที่อยากจะเข้ามาร่วมกับเรานะคะ พี่ happy มากๆเลยที่ไปคุยกับใครแล้วเขา เห็นด้วยเขาสนใจ เพราะว่าไม่มีนักธุรกิจคนไหนหรอกค่ะที่จะปฏิเสธดิจิทัลเทคโนโลยี Cryptocurrency ไม่ปฏิเสธแน่นอน ไปคุยกับหลายคนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสายการบิน ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจที่เป็นเรื่องของการค้าปลีกนะคะหรือโรงเรียนหรือพวก wellness ต่างๆ เขาให้ความสนใจทุกคน แทบจะทุกคนก็เทรด crypto อยู่เบื้องหลังอยู่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเขามีความเข้าใจอยู่แล้วแต่เขายังไม่มีใครไป approach เขาว่ามันจะเชื่อมโยงไปถึงเขาได้อย่างไร แต่พี่มองว่ามันจะเอื้อประโยชน์ให้กับพวกเราเป็นอย่างยิ่งและพี่เชื่อว่าพี่เป็นหนึ่งในคนที่มีเพื่อนมี partner ทางธุรกิจนะคะที่พร้อมที่จะจับมือกับ JAYA Coin นะคะ ในวันนี้นะคะ เราก็จะ ตอนนี้เราก็ ทุกคนที่อยู่ในที่นี้นะคะแล้วก็คนที่โชคดีใน 150,000 คนนะคะก็ น่าจะได้เหรียญไปฟรีๆนะคะซึ่งเหรียญเนี่ย มันมี value มากนะคะเราได้เงิน2เด้งเลยจากการซื้อสินค้าแล้วก็เหรียญซึ่งมูลค่าในอนาคตนะคะแน่นอนที่เชื่อว่าคงไม่ใช่พี่คนเดียวหรอกที่อยากจะให้มัน ไปถึง100 บาท นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็มองว่าเป็นการสร้างรายได้ที่ก้าวกระโดดนะคะแล้วก็เป็นสิ่งที่ พี่มีความสุขมากในการที่สามารถสร้างเงินสร้างอาชีพสร้างพื้นที่ในการช่วยทำธุรกิจรูปแบบใหม่ ให้กับ คนที่สนใจ นะคะวันนี้อยากจะบอกทุกท่านว่าอยากจะให้ disrupt ตัวเอง เดินออกมาจาก comfort zone ที่ตัวเองมีอยู่ ใช้เทคโนโลยีง่ายๆนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ QR code นะคะหรือลิงก์ต่างๆหมดสมัยแล้วที่จะต้องไปเจอตัว ไม่ต้องเจอตัว คุยส่งภาพ ภาพเหนือคำบรรยายส่งลิงก์ไปให้ได้มากที่สุดนะคะเก็บเหรียญให้ได้มากที่สุด พี่เชื่อว่า อีกไม่นานพี่ก็ได้ 150,000 คนใครจะเป็นหนึ่งใน 150,000 คนบ้าง อย่ารอช้าค่ะ คนที่คุณรักทุกคน 1,690 บาท เขามีในกระเป๋าแน่นอน กับการสร้างโอกาสในการที่จะมีเหรียญ มีโอกาสในการที่จะเข้ามาอยู่ใน digital biosphere ของเรานะคะ พี่เชื่อว่าทุกคน พี่คงไม่ต้องพูดอะไรมากไปกว่านี้ว่ามันจะไปไกลถึงไหน แต่ที่ไอทีมงานพี่ช้างทุกคน เราจะดูแล Ecosystem ของเรานะคะ ให้เป็น Ecosystem ที่มีความสุข ให้ทุกคนมีความสุข ให้ทุกคนมีพื้นที่ทำงานใหม่ๆ ให้ทุกคนมีรายได้แบบไร้ขีดจำกัดที่คุณพึงพอใจนะคะ ในเวลาที่เร็วที่สุด ขอบคุณมากค่ะ